สวัสดีครับ มาพบกับ DCA EP 5 ของเรากันนะครับ ก็เป็น EP ส่งท้ายปีของซีรีส์นี้เนาะ เดี๋ยวเราก็เริ่มมาได้ 5 เดือนละนะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็จะน่าจะเต็มปีเนาะ ปีนี้เรามาเริ่มตอนประมาณสักปลายๆปีละ ปีหน้าก็จะได้เต็มปีกันนะครับ ก็พอตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,300 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดู อันนี้ผมเนื่องจากว่าผมซื้อหุ้นน่ะ เมื่อวันอังคารที่ 23 เนาะ ผมก็เลยแคปตัวพอร์ตของเราก่อนที่ผมจะเริ่มซื้อหุ้นมานะครับ ก็ก่อนที่เราจะซื้อหุ้นของเดือนเนี้ย พอร์ตก็อยู่ที่ 1,091 เหรียญนะครับ ก็ขาดทุนอยู่ 100 กว่าเหรียญ ก็ตามสภาพที่หุ้นมันลงมาเมื่อเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาแหละนะครับ ไอ้ส่วนที่มันเป็นเงินไทยค่าเงินบาทแข็งยังไง ผมว่าอย่าไปสนใจเลย เราดูที่ USD แล้วกัน เพราะว่าเราตั้งใจลงเดือนละ 300 เหรียญใช่ไหม เราดูหน่วยเป็น USD ไปเลยเนาะ ไม่ต้องไปดูเงินไทยอะไรมากมายนะครับ หุ้นที่เรารักตอนนี้ อัปเดตของเดือนที่แล้วเนาะ ใครไม่ได้ดู EP 4 นะครับ หุ้นที่เรารักเปลี่ยนจาก 5 หุ้นเป็น 6 หุ้นละ เพราะว่าผมเติม ASON เข้ามานะครับ ASON Enterprise เนาะ ก็มีการรีวิวคร่าวๆไปแล้วใน EP ที่แล้ว แล้วก็ผมรีวิว ASON แบบไม่ได้คร่าวมากก็กลางๆแล้วกัน อยู่ในพอร์ต recap หุ้นเมื่อ EP เท่าไหร่ 24 มั้งใช่ไหมครับ ที่ผมเล่าเรื่องหุ้น Cyber Security แล้วก็มี ASON Enterprise แถมเข้ามานะครับ ก็เล่าให้ฟังแล้วว่าคร่าวๆว่าทำไมผมชอบหุ้นแบบ ASON นะครับ รันเวย์มันยาวแค่ไหน แล้วก็เลยใส่หุ้น ASON เนี่ยมาเป็นหุ้นที่เราจะซื้อทุกๆเดือนนะครับ ก็เป็นตอนนี้ก็คือใน 10 โทเค็นที่เราใช้อะ 6 โทเค็นอะ มันจะมาอยู่ในหุ้น 6 ตัวเนี้ยนะครับ เพราะงั้นมันจะเหลือแค่ 4 โทเค็น ซึ่ง 4 โทเค็นของเราในเดือนเนี้ยมีใครบ้างนะครับ ก็เป็น 4 ตัวนี้นะครับ ก็ซื้อ Snowflake เหมือนเดิมนะครับ ซื้อ Rubrik ซื้อ Zscaler นะครับ Snowflake เนี่ย อย่างที่บอกแหละว่างบออกมาผมโอเคเลย ผมโอเคเลยกับการเติบโตระดับประมาณเกือบๆ 30% ของเขานะครับ ทิศทางก็ไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมมีรีวิวไว้แล้วใน EP 25 นะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้ว่า เฮ้ย ปีนี้ผมคิดกับ Snowflake ยังไงเนาะ ก็เลยซื้อมาอีกเดือนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ส่วน Rubrik เนี่ย EP 24 เรารีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆ Rubrik เนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในชุดหุ้นที่เรารักที่เราตั้งใจซื้อทุกเดือนนะ แต่กลายเป็นว่าเราซื้อมา 5 EP อะ เฮ้ย เราซื้อมาทุกเดือนเลยว่ะเนาะ เพราะว่า 1 คือผมว่าทิศทางของธุรกิจอะมันดีมาก ทุกคนจะต้องใช้มันแน่ๆ คล้ายๆกับมันก็คือเป็นหนึ่งในหุ้น Cyber Security ที่ผมชอบเนาะแล้วก็ยิ่งมาเป็นยุค AI เนี่ย พอมันเป็นยุค AI เนี่ย การที่มันมี AI agent ที่มันมีโอกาสจะเกิด hallucination ได้ตลอดเวลาเนี่ย ผมว่าการที่เรามี backup data backup cyber security ที่มันพร้อมที่จะ rewind ตัวเองกลับมาใน เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่า AI agent มันสั่งอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่งอะโดยที่ไม่ต้องมีคน hack ก็ได้นะ มันเกิดการ hallu ของมันน่ะ เราสามารถจะ rewind กลับไปใน state ที่มันแบบไม่เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย ผมว่า Rubrik เนี่ยมันจะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของ Operation ยุคใหม่เลย ก็เลยกลายเป็นหุ้นที่เราเลือกที่ซื้อไปทุกเดือนเหมือนกันเนาะผมก็ยังคือผมยังไม่อัปเกรดมันถึงขนาดเข้าไปอยู่ในชุดหุ้นที่เรารักนะถูกไหมแต่ว่าในตอนเนี้ยถ้าถามผมอะราคามันยังเป็นแบบเนี้ยราคามันยังไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรมาก ผมก็คงซื้อไปทุกๆเดือนนะครับ ใครสนใจก็ไปดูในEP 24 ที่ผมรีวิวหุ้น Cyber Security ของปีนี้ได้นะครับ เช่นเดียวกับ Zscaler เหมือนกันเนาะ Zscaler เนี่ยหุ้นมันเคยขึ้นไปเนาะ เสร็จแล้วมันก็กลับลงมาในอยู่ใน range ที่ เฮ้ย valuation มันน่าสนใจว่ะ ใช่ไหมผมก็เลยกลับมาซื้อเหมือนเดิมนะครับแต่อย่าเรียกว่าเหมือนเดิมเลยก็กลับมาซื้อต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็จนกว่าที่เราจะรู้สึกว่าราคามันเฮ้ยอยู่ใน range ที่มันแพงเกินไปใช่ไหมแล้วเราก็อาจจะเปลี่ยนออกไปเข้าตัวอื่นใหม่ หรือว่าเราเจอตัวอื่นที่อยากจะเก็บเนาะเพราะอย่างที่บอกแหละว่าการที่ผมมา DCA เดือนละ 30 เหรียญน่ะคือคุณต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่เงินที่เยอะอะประมาณ 1,000 บาทต่อเดือนต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นผมไม่ได้ดู valuation หรือผมไม่ได้ดู มันซีเรียสมันมากขอให้มันอยู่ในหุ้นที่มันแบบผมคิดว่ามันมีรันเวย์ที่มันยาวได้อะเราซื้อๆไปอะเดือนนี้เราซื้อตัวนั้นเดือนนั้นเราซื้อตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเดี๋ยว ระยะยาวมันจะกลายเป็น portfolio ที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันจะ pay off ในระยะยาวเนาะอะทีนี้เรามาพูดถึงหุ้นตัวสุดท้ายของเราวันใน EP นี้กันนะครับก็คือ Roblox เป็นหุ้นตัวใหม่ในพอร์ตนี้นะครับแล้วก็เป็นการซื้อเดือนแรกของเราเลย Roblox เนี่ยต้องบอกว่าผมติดตาม Roblox มานานละหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่มันเข้า IPO ใหม่ๆเลยนะครับหุ้นมันขึ้นไปก็ไม่ได้ซื้อหุ้นมันลงมาก็ซื้อไปแล้วพอมันเด้งมาเราขายออกไปก็ตกรถกันไปนะครับหุ้นมันเด้งไปถึง 150-160 เหรียญพอมาตอนเนี้ยอะ EP ที่แล้ว EP 26 ผมคิดว่าผมรีวิว Roblox ไปพอสมควรแล้วทุกคนใครสนใจกลับไปดูกันได้ ผมพูดไปคร่าวๆแล้วว่าทำไมผมถึงสนใจ Roblox ทำไมผมถึงคิดว่าจุดตรงเนี้ยคือจุดที่เหมาะสมที่จะเริ่มที่จะเก็บ Roblox เข้ามาในพอร์ตนะครับหุ้นมันเกิดการชะลอตัวอย่างรุนแรงแล้วกันจาก New High ของมันเนาะเพราะว่า เพราะว่า มีการประกาศลงทุนอีกรอบหนึ่งของผู้บริหารนะครับ แต่ธุรกิจมันก็ไปได้ดีอยู่อะ ผมก็คิดว่าเฮ้ย จุดตรงนี้แหละเริ่มซื้อของสักไม้หนึ่งเงี้ยแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าถ้าหุ้นมันเด้งเราค่อยมาว่ากันถ้าหุ้นไม่เด้งเงี้ยค่อยมาว่ากันอีกทีว่าเราจะซื้อต่อไหม แต่ผมคิดว่ามันเป็นการดีที่เราจะเปิด position ของ Roblox ในพอร์ตนี้นะครับก็คือไม้แรกเนี่ยเอาเลยเดือนนี้นะครับ ก็ สรุปแล้วก็เป็นอันว่าผมซื้อหุ้นไปในเดือนนี้ทั้งหมด10ตัว ผมต้องบอกว่า ผมโพสต์คลิปเนี่ยวันที่25ใช่ไหมแต่จริงๆอะผมซื้อหุ้นตั้งแต่วันที่23นะครับจริงๆผมควรจะ อัดคลิปเนี่ยเมื่อวานวันที่24แล้วก็โพสต์คลิป24แต่ว่า เมื่อวานไม่ว่างจริงๆลูกปิดเทอมนะครับมันก็เป็นอะไรที่เราต้องโฟกัสที่เด็ก กันนะครับในบ้านมีเด็ก4คนตอนนี้วุ่นวายมาก ก็เลยมาอัดคลิปวันที่25นะครับแต่จริงๆผมซื้อตั้งแต่วันที่23นะ พอดีดามอะ มันมีให้เทรดฟรีใช่ไหม1ชั่วโมงผมก็เลยซื้อตอนนั้นเลยแล้วกัน นะครับ ก็เป็นอันว่าเป็นหุ้นทั้งหมด10ตัวนะครับรอบนี้ไม่มีตัวไหนที่ได้เบิ้ลเนาะก็เป็นหุ้นที่10ตัวที่เราซื้อกัน นะครับ อ่ะพอร์ตตอนนี้ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จากที่เรามีหุ้นทั้งหมด11ตัวเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหม ตอนนี้เรามีหุ้นเป็น12ตัวละเราเพิ่มสมาชิกตัวใหม่เข้ามาก็คือ Roblox นะครับ ก็เรียงตามพอร์ตจากบนลงล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ รอบนี้เราก็จะเห็นหุ้นที่มันขาดทุนเยอะหน่อยเนาะติดตัวแดงๆแดงๆไปเนาะไอ้ตัวที่แดงๆเยอะๆก็จะเป็นอย่าง Duolingo แล้วก็ GitLab ใช่ไหมแล้วก็มี ARM กับ Zscaler เนาะ ไอ้นี่มันเป็นพอร์ตหลังจากที่ผมซื้อหุ้นของเดือนนี้ไปแล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ตัวที่แดงๆเนี่ยขนาดว่าเราซื้อแล้วนะมันก็ถัวๆลงมานะครับส่วนตัวที่บวกเนี่ย บวกดีสุดเลยก็คืออะไร Shopify ใช่ไหมโอ้โฮมันดีจริงๆเนาะ <chuckles> ก็ไม่ได้บวกเยอะหรอกแล้วก็ทยอยถัวไปพอดีพอหุ้นมันขึ้นมาเราก็ไปซื้อตรงข้างบนด้วยไง ถูกไหมรองลงมาก็เป็นอย่าง ASON ซื้อไปเดือนแรก โอ้ ASON ยังซื้อราคาดีเนาะเดือนที่แล้วเนาะ แล้วก็พอเดือนนี้เราก็ซื้อเข้าไปอีกมันก็เลย กลายเป็นบวกอยู่ 6% นะครับ แล้วก็มี Rubrik อีกตัวหนึ่งเนาะแต่ว่า ผมคิดว่าโดยรวมอะ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังแหละว่าพอร์ต DCA อะเวลาเราดูอะ ถ้าหุ้นมันไม่ไปไหนหรือมันแดงๆอะมันดี กับเรามากกว่า ถูกไหมเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสซื้อหุ้นในราคาที่มัน โอเคไปได้เรื่อยๆนะครับแต่จริงๆถ้าหุ้นมันขึ้นมันก็ดีแหละเพราะพอร์ตหลักผมก็มีหุ้นชุดนี้อยู่ ใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ทยอย DCA ต่อไปเรื่อยๆนะครับ หุ้น12ตัวก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หน้าตาของพอร์ตตอนนี้ก็ประมาณนี้รอบนี้ผมแอบไปบวกมาก่อนแล้วไม่ได้มานั่งคิดสดแล้ว หุ้นที่เรารัก6ตัว มันรวมกันเป็น 68% ซึ่งก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแหละว่า ส่วนใหญ่แล้วว่าถ้าตามที่คิดไม่ผิดเนื่องจากว่าเราซื้อหุ้นที่เรารักไปเรื่อยๆอะ มันจะต้อง weight พอร์ตอยู่ประมาณ 60-70% อยู่แล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้ว่าไอ้หุ้น 6 ตัวชุดที่หุ้นที่เรารักของเราอะ มัน weight อยู่ที่ 60-70% นี่แหละแถวๆนี้ แล้วก็ที่เหลือมันก็กระจายออกไปเป็นหุ้นที่เราเลือกที่เราค่อยๆหยิบออกมา บางทีเราเดือนนี้เราหยิบตัวนั้นมาเดือนเราหยิบตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะไอ้พวกนั้นน่ะมันจะ เกลี่ยๆกันอยู่ที่ประมาณ 30-40% เป็นปกตินะครับ ก็พอร์ตก็จะเป็นประมาณนี้ตอนนี้นะครับ <coughs> ก็เรียงลงมาครับ Datadog Duolingo Shopify Rubrik CrowdStrike อะไรเงี้ย ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ พอร์ตตอนนี้ก็ 1,379 นะครับ พอร์ต value ของเรา อ่ะ รอบนี้เรามีสไลด์แบบนี้แถมเพิ่มขึ้นมา เพราะอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะ benchmark ของผมอะ มันคือการที่เอาเงินไปซื้อ QQQM กับ VOO นะครับ ซึ่งผมเปรียบเสมือนว่า <coughs> ทุกๆ 3 เดือนที่ผมเอาเงินมาซื้อหุ้นน่ะ ผมก็จะเปรียบเสมือนว่าผมเอาเงิน 300 นั้นน่ะ เฮ้ย ทุกๆ 300 ไม่ใช่3เดือนทุกๆ 300 ผมเอาเงิน 300 เหรียญนั้นน่ะ มาซื้อ VOO หรือซื้อ QQQM ในราคาเปิดของวันนั้น นะครับ เพราะงั้นน่ะ cost ของเราก็คือเงินที่เราลงไปในพอร์ตนี้ทั้งหมดอะ 1,500 เหรียญน่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำด้วยการเราไปซื้อ QQQM ในราคาเปิดของวันที่เราซื้อหุ้นวันนั้นน่ะ พอร์ตตอนนี้มันควรจะอยู่ที่ 1,553 เหรียญ กำไรอยู่ 53 เหรียญนะครับ ถ้าเราไปทำอย่างนั้นกับการซื้อ VOO มันก็คือกำไรอยู่ 46 เหรียญ ส่วนในพอร์ตผมที่เราทำกันอยู่ตอนนี้มันขาดทุนอยู่ 121 เหรียญนะครับ ก็ผมก็จะทำแบบนี้แล้วก็มา rank กันดูว่า เฮ้ย rank ตอนนี้ใครเป็นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนาะ ตอนนี้ก็ QQQM เป็นเบอร์ 1 เนาะ VOO เบอร์ 2 ส่วนผมรั้งท้ายนะครับ ตอนแรกไอ้เมื่อเดือน EP อะไรวะ EP 3 เราบอกว่าเรากำไรใช่ป่ะ โอ้กำไร 10% นะครับ ตอนนี้เราขาดทุนนะครับ ขาดทุนอยู่ประมาณเกือบๆ 10% เหมือนกัน ก็เป็นการพลิกพอร์ตแบบงงๆภายใน 2 เดือน แต่ไม่เป็นไร เราคิดว่าเรา ทำไปเรื่อยๆ เรา keep track ไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยสุดท้ายอะถ้าเทียบกับ benchmark ไอ้พอร์ตเนี้ยมันหน้าตามันเป็นยังไงเนาะ ก็ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็น EP สุดท้ายของปีนี้ละในซีรีส์นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าปีนี้อาจจะมีแถมมาอีก EP หนึ่งก็คือ EP ที่เราทำไอ้ Stock Challenge ของ ที่จัดพอร์ตนะเนาะ EP เหมือนที่ผมทำตอน EP 3 อ่ะ ผมจะมาอัปเดตของปี 2025 กัน นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็น ไปดูกันใหม่ตอนปีหน้าละนะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าพอร์ตนี้เกือบครบปีแล้วเนาะหมายถึงว่า ช่องนี้เกือบครบปีแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูกัน ผมสนุกมากเลยการทำปีนี้ ปีหน้าก็หวังว่าจะทำต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ